เพิ่ง
อ้าวเพี้ยนแล้ว
วันเกิดพี่หยีทั้งทีแกเป่าให้ได้เอาใหม่
ถ้าลมไม่ออกมัน
เริ่มต้นใหม่ เอาเป่าให้วันเกิดแกหน่อย ยี่สิบเก้ากรกฎาคมวันเกิดพี่หยีนะภูมิกับ
เนี่ย
มือหนึ่งของช่องสาม
มันไม่มีนั่น คีย์ไม่ออกไม่มีลม
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยเอาตั้งใจหน่อยเร็วเร็วตั้งใจหน่อยเป่าให้จบ
ไม่อันนี้มันบอด มันไม่มีลม
โอ้ยไม่รู้
เอามาจากไหนเนี่ย
Happy birthday to you หมดแรงไหมเนี่ยพี่หยีเนี่ย <laughs> รถ
พี่นุ้ยอยาก